แค่บางวันนะฮะที่จะขึ้นมาถ่ายบนสถานีได้นะครับรถธรรมดา211ฮะกรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะฮะ อัลสตอมทางขบวน หมายเลขอะไรฮะวันนี้605เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะฮะรถสินค้าปูน อัลสตอม 4206โหเข้ามาแรงมาก วันนี้พ่วง7ตู้นะฮะ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
วันนี้7 ตู้
สถานีรถ
นะครับ
ชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านหากลงจากขบวนและถูกต้องด้วยครับ เราจะเที่ยวชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นที่ 211จากรถไฟฟ้าสถานีกรุงเทพไปสถานีสะพานหิน
บางโรงเรียนก็หยุดตั้งแต่วันนี้เลย นะครับ
มีหน่วยตามเป็นที่เรียบร้อยได้รับกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านตามขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเค พี่พนักงานลง1คนนะครับ วันนี้พ่วง7คันนะฮะ211นะครับ โอเค ผู้ช่วยนายสถานีก็กำลังเอาห่วงไปให้ชอหอนะครับ
โปรดทราบทันทีเพื่อในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้นที่ 211 จากรถไฟฟ้าสถานีกรุงเทพไปสถานีสะพานหิน
ตอนนี้ช้า 25นาทีครับ 605 เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปเริ่มจะอยู่ส่งผู้โดยสาร
นี่แหละฮะ บางโรงเรียนก็เริ่มหยุดแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 2สิงหา
สถานีวัง บางนา หอไก่
นะครับ โรงเรียนบางโรงเรียนหยุด 6วัน
ลำโพง ปลายทางสถานีสะพาน
แต่โรงเรียนผมไม่ใช่แบบพวกเขานะครับโรงเรียนผมอ่ะหยุดตั้งแต่วันที่20สิงหาเอ้ย20กรกฎาคมถึง2สิงหา นะครับหยุดยาวประมาณ10กว่าวันนะครับเพราะว่า20ถึง31อ่ะโทษ20ถึง31เนี่ย นะครับเขา ฝึกนสทกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยวันที่1ก็ตรงกับวันอาสาฬหบูชานะครับวันที่2ก็เข้าพรรษา นะครับโอเคตอนนี้กำลังรอทาง605นะครับ ตอนนี้26นาทีครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้109กำลังเร่งเก็บเวลานะครับจาก20เหลือ10กว่า นะครับ ตอนนี้น่าจะออกจากป่าน้ำโพมาแล้ว ถ้า109มันล่าช้าไม่เยอะ นะครับ ก็มาถ่ายบนสถานีได้แต่ก็ไม่ใช่บ่อยๆเหมือนแต่ก่อน นะครับแต่ก่อนถ่ายบ่อยมากนะฮะพอไอเฮียลุงที่อยู่สารน้ำที่บางบุนั่งมาเท่านั้นแหละผมแทบจะไม่ได้ขึ้นมาบนสถานีนี้อีกเลย นะครับ ตอนนี้26นาทีฮะ ที่211ล่าช้า ตอนนี้กำลังรอทาง 605 อยู่นะครับ นี่แหละฮะ รถธรรมดาคันโปรดนะครับ ที่แต่ก่อนเนี่ยนะครับยังไม่ได้ทำ YouTube ก็เวลากลับจากกรุงเทพเนี่ยก็จะนั่งขบวนเนี้ยตลอดนะครับ นั่งตู้หนึ่งไม่ก็ตู้ 2 3นะฮะเพราะว่าลงอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนู้นนะครับ ก็ใกล้บ้านนะครับ บ้านอยู่ติดกับสถานีรถไฟนะครับ เดินข้ามมาแค่ไม่กี่กิโลเองนะครับ เรียกว่า0 กิโลก็ได้ท่านผู้ชม เดินมาไม่กี่ก้าวอ่ะก็ถึงแล้วนะครับ บ้านผมอ่ะตรงที่ผมยืนอยู่อ่ะจะเป็นสถานีรถไฟนะครับ อีกทางหนึ่งมันจะเป็นทางรถไฟเขาเรียกว่าถนนนะครับ ถนนใหญ่ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าทางเบี่ยงรถไฟนะครับ ก็คือมีถนนเนี่ยอยู่ติดข้างทางรถไฟ แล้วก็บ้านผมมันจะเป็นซอยนะครับ คล้ายๆหมู่บ้านเลยนะครับ มันเป็นซอยเข้าไปนะฮะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงระฆัง โอเค ตอนนี้ก็กำลังรอทาง 605 อยู่นะฮะ รถสินค้าปูน 605 ก็ต้นทางอยู่ที่หินลับปลายทางลำพูนนะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ ไปตกรางแถวเปงนะครับ สายตะวันออกอะนะครับ ไปตกราง โอเค ออกได้ หลังจากที่รอทาง 605 ตอนนี้ช้า 28 นาทีฮะท่านผู้ชม แปลว่าน่าจะไปนำหน้าแถววังกากไม่ก็บางมูน่ากันเนี่ยนะครับ ถ้าผ่าวังกากหรือว่าไปได้ครึ่งทางอะรถสามารถออกได้เลย อย่างที่ผมเคยพูดไป โอเค ออกได้ 211 ตอนนี้ก็กำลังรอเครื่องกั้นลงอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า 109 จะล่าช้ากี่นาที โอเค ออกได้ฮะ อัลสตอม 4206 ครับวันนี้ อย่างที่บอกนะครับว่าเวลาจะทำอะไรอ่ะมันต้องมีคนดูถูกอยู่แล้วนะครับ ไม่ก็ด้านดีก็ด้านลบนะฮะอย่าไปกลัวนะครับ เอาคำพวกนั้นมาใส่ใจนะครับ เก็บคำดูถูกไว้สักวันเดี๋ยวเขาก็เห็นเองนะครับ ไม่ต้องไปสนใจพวกมัน โอ้ควันดำเลย ออกไปอย่างเร็วเลยฮะไปสวยงามฮะ 211